Good afternoon Bangkok สวัสดีวันศุกร์ทุกคนเด้อค่ะเด้อขอให้เป็นวันศุกร์ที่มีความสุขทุกคนเนาะค่ะเนาะยกเว้นอีผึ่งวึง <laughs> ก็บักหน้าตาบว่าจังใดเป็นจังใดก่อฮะอีตอแหลว่าจังใดก่ออันว่าเจ้าหน้าที่ลงว่าติฮะเป็นจังใดล่ะกูบอกแล้วอย่าท้ากับระบบนะมามามาฟังกูมาเอาสมองกวงๆเอาสมองขี้เลื่อยมึงมาฟังกูนะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเว้าจังใดฮะเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าจังใดก็เอื้อยก็ได้เบิ่งคลิปว่าติโอ้อีควายอีบัฟฟาโลนะอีสัตว์นะอีอีชิงหมาเกิดกูสิบอกให้นะเจ้าหน้าที่น่ะเพิ่นบ่แม่นเอื้อยมึงบ่แม่นอีค้ำขี่พ่อสิไปได้ไปเว้าเอื้อยเว้าหยังเด้อกูสิบอกให้แล้วถ้าไม่มีพลเมืองร้องเรียนไปนะกูสิบอกถ้าบ่มีพลเมืองดีร้องเรียนไปเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งคลิปมึงเพิ่นบ่ได้รู้ว่าเหตุการณ์เป็นแบบใดนะกูจะบอกให้เพิ่นบ่มีวันเพิ่นบ่มีทางที่สิไปเว้ากับมึงแบบนั้นแน่นอนนะอีสัตว์นะมึงอย่าตอแหลกูเนี่ยกูสายตรงกับเพิ่นเลยนะสดๆร้อนๆนะกูสิบอกมึงให้นะมึงมาฟังอีติงแตดมึงทั้งหลายนำนะในเรื่องนี้ที่เพิ่นเข้าไปเพิ่นได้ไปอ่าเรียกเขาเรียกว่าปรับอ่าปรับทัศนคตินะเพราะว่าบ่ได้เกี่ยวกับหลานมึงเป็นซึมเศร้ามึงอย่าเข้าใจผิดนะกูสิบอกมึงให้มึงอย่าเข้าใจผิดบ่ได้เกี่ยวกับว่ามึงหลานมึงหนึ่งข้าวหนึ่งไฟอ่าบ่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำโทษทีนะคะบ่เฮ็ดงานบ้านหรือว่าหลานมึงบ่บ่ฟังความอีสัตว์นะตรงๆเลยนะสรุปสั้นๆเจ้าหน้าที่เพิ่นไปตักเตือนมึงบอกว่าการที่มีเอ่อมีพลเมืองดีร้องเรียนเข้าไปหลายๆคนเลยนะแล้วก็ส่งคลิปส่งหลักฐานเข้าไปเจ้าหน้าที่ได้ลงไปนะอ่าพม.แล้วก็เทศบาลได้ไปลงแล้วก็ไปเรียกมึงเอิ้นมึงมาปรับทัศนทัศนคตินะกูจะบอกให้ว่าการที่มึงเอาลูกเอาหลานมึงนะอ่าเอ่อขึ้นชื่อว่าเยาวชนออกมาแฉในโลกอ่าโซเชียลซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่ผิดกม.เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่เพิ่นเอิ้นสู่มาปรับทัศนคตินะแล้วก็นะเพิ่นบ่ได้เว้าตามที่มึงเว้าอีตอแหลกูเนี่ยทั้งตามงานหลังบ้านแล้วก็สายตรงสดสดร้อนๆนะอีสัตว์กูสิบอกให้มึงมาฟังกูนะเพิ่นบ่ได้เว้าคือมึงเว้าเพิ่นไปเอิ้นมึงมาปรับทัศนทัศนคติเพราะว่ามึงเอาเรื่องของหลานมึงไปแชร์ในโลกโซเชียลนะประจานเยาวชนออกโซเชียลแล้วมึงมีการเว้าว่าหลานมึงถูกรุมโทรมซึ่งมันเป็นเรื่องร้ายแรงเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะเพิ่นตักเตือนมึงครั้งนี้แต่เพิ่นก็บ่ได้หยุดที่ว่าสิตามงานนะเป็นกระบวนการต่อไปสำหรับหาแนวทางนะเพิ่นก็สิประชุมปรึกษาหารือกันหาแนวทางร่วมกับหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้นะเพื่อที่จะได้แก้ไขในตรงนี้เพื่อที่สิได้ แก้ไขแล้วก็ซอยเหลือหลานของมึงนะอีสัตว์มึงมาฟังนะกูสิบอกให้นะมึงอย่าตอแหล มึงบอกว่าเพิ่นนี่นะไปไปไปเว้าว่าเอื้อยก็เบิ่งคลิปคือกันก็บ่มีหยังว่าซั่นการที่มึงเว้านะการที่พวกกูร้องเรียนเข้าไปหรือว่าหลายๆคนพี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ก่อนอื่นขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือนะคะเนาะ เป็นพลเมืองดีแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันจนเกิดผลสำเร็จเนาะค่ะเนาะอย่างน้อยเฮาก็ได้พิสูจน์ว่าเฮาทำจริง เราพูดจริงทำจริงแล้วเฮาก็ได้อ่า อ่า เอาพวกคนซั่วๆสองผัวเมียเนี่ยออกมาให้สังคมเพิ่นรับรู้ให้หน่วยงานเพิ่นรับรู้ว่า เอ่อสองผัวเมียซั่วๆเนี่ยที่ขึ้นชื่อว่าน้าเขยน้าสาวนี่เอาหลานเจ้าของมาประจานออกสื่อซึ่งเป็นเยาวชนเนาะค่ะเนาะซึ่งผิดกฎหมายแน่นอนเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นของเจ้าหน้าที่กระบวนการว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบแนวทางแบบใดเพราะว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนาะค่ะเนาะก็ต้องให้เวลาเพิ่นก็ถือว่าพวกเราได้ทำ กระทำสำเร็จไปแล้วจังซี่แหมค่ะเนาะ กะขอบคุณหลายๆแล้วก็มึงเข้ามาฟังนะว่า บ่ได้เป็นเพิ่นบ่ได้เว้าถึงเรื่องโรคซึมเศร้าเลยนะกูสิบอกให้เพิ่นไปเพราะว่ามึงประจานหลานออกสื่อว่าโดนรุมโทรมแล้วก็เฮ็ดให้ ชุมชนเสียหาย คนมองว่าสังคมบ่น่าอยู่สังคมอันตรายนะแล้วก็ปรับทัศนคติกับสูก็คือตักเตือนนั่นเอง ตอนต่อไปสูก็รอเบิ่งว่าสิเกิดหยังขึ้นนะอีสัตว์เดี๋ยวกูมาจัดมึงอีก